หลายท่านคงมีโอกาสได้มา พักผ่อนหรือมาเที่ยวตามชายทะเลต่างๆหรือพักตามโรงแรมรีสอร์ทต่างๆนะครับ ที่เมื่อท่านมาเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทต่างๆเนี่ยริมทะเล บางทีท่านก็มาเห็นชายหาดชายทะเลเขาแล้วก็สวย เกิดติดอกติดใจนะแล้วก็ เพิ่นท่านเดินไปเดินมาก็ขับรถไปขับรถมาก็เห็นที่ว่างริมทะเลนะ รวมถึงเห็นบ้านพักริมทะเลบ้านพักตากอากาศเห็นโรงแรมรีสอร์ทที่พักต่างๆนะ ซึ่ง ดูแล้วก็อากาศร่มรื่นเย็นสบายมีลมทะเลพัดเย็นสบายนะครับ หลายท่านก็เลยเคลิ้มไปว่าเห็นที่แล้วก็ ชักจะอยากซื้อที่ริมทะเลนะ เพื่อมาทำบ้านพักตากอากาศบ้างหรือว่ามา ทำการค้าการขายทำรีสอร์ทนะหรือซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าการซื้อที่ดินนะริมทะเล นะหรือชายหาดอย่างนี้เนี่ยนะครับ เจอที่ว่างอย่างนี้เนี่ยถามว่าท่านสมควรจะซื้อไหม ต้องบอกท่านเลยนะครับว่าที่ดินริมทะเลเนี่ยนะ ในความรู้สึกเรามันน่าซื้อแต่ในความ กฎหมายเนี่ยในแง่ของกฎหมายการซื้อมาแล้วคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่เนี่ยนะบอกได้เลยว่าไม่น่าซื้อนะที่ริมทะเลแบบนี้ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะที่ริมทะเลเนี่ยนะส่วนใหญ่นะฮะ ชายหาดเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีพรบควบคุมอาคารปี 2522 เนี่ยมาใช้บังคับเนี่ยเขาก็จะบังคับให้ ชายหาดนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยต้องมีระยะร่นตามกฎหมาย นะ ระยะร่นนี่ก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าแต่ละที่เขาประกาศไงแต่ส่วนใหญ่ ระยะร่นจากอาคารเนี่ยนะเขาจะมีการควบคุมไว้ว่า 20 เมตรเนี่ยห้ามก่อสร้างเด็ดขาดนะครับ ส่วน ระยะการสร้างตึกสูงก็เหมือนกันนะครับ ท่านเห็นที่เขาสร้างตึกสูงสูงนี้ได้เนี่ยนะ บางทีเขาสร้างขึ้นมาก่อนที่จะมี กฎหมายควบคุมอาคาร 2522 บังคับใช้ฉะนั้นเขาถึงสามารถสร้างตึกสูงได้นะ หรือบางคนมีใบอนุญาตอยู่ก่อนปี 2522 เขาต่อใบอนุญาตเขาก็สร้างตึกสูงได้นะครับฉะนั้นเห็นบ้านใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยเขาสร้างได้เนี่ยเขาสร้างก่อนกฎหมายควบคุมอาคารจะประกาศใช้บังคับ ทีนี้ถามว่าที่ดินที่อยู่ ริมทะเลอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันสร้าง อาคารแบบไหนได้บ้างคือระยะของเขาส่วนใหญ่นะครับ ก็เขาจะมีระยะบ่งไว้50 เมตร นะ150 เมตรแล้วก็300 เมตรส่วนใหญ่นะครับ ต้องไปดูแต่ละพื้นที่ไปบางเกาะเนี่ย ก็อาจจะมีระยะ ให้ได้น้อยกว่านี้นะบางเกาะเกาะเล็กๆเขาก็จะให้มีสร้างตึกสูงได้ ไม่เกิน9เมตรนะ บางที่ก็เขาอาจ จะให้ได้สูงกว่านั้นอย่างเช่นเกาะภูเก็ตเกาะภูเก็ตจริงๆแล้วไม่มีสภาพเป็นเกาะนะฮะมันแค่เป็นแผ่นดินที่แยกออกไปแล้วสร้างสะพานข้ามไปฉะนั้นเกาะภูเก็ตเนี่ย จึงสามารถสร้างตึกสูงได้นะ มากกว่าที่อื่นเพราะไม่มีสภาพเป็นเกาะนะครับเกาะเล็กๆน้อยๆขืนให้สร้างตึกสูงก็ อันตรายนะครับฉะนั้น นะกฎหมายก็จะบังคับนะเรื่องระยะร่นทีนี้ แนวระยะร่นจากชายทะเลเนี่ยนะฮะชายหาดทะเลก็ต้องไปดูกันอีกนะฮะปัญหาของ ชายฝั่งทะเลเนี่ยนะมันวัดจากตรงไหนก็ต้องดูนะบางที่ก็วัดจากระดับน้ำขึ้นสูงสุดนะบางที่ก็ต้องวัดระดับจาก ระดับน้ำทะเลปานกลางฉะนั้น เวลาจะซื้อที่นะริมทะเลแบบนี้นะ เราก็จะต้องไปถามเจ้าที่ เขตเทศบาลอบต.หรือว่าเจ้าที่ท้องที่แถวนั้นก่อนนะว่า ระดับ แนวชายฝั่งท่านที่ท่านคิดว่าเนี่ยที่ตั้งไว้หรือกำหนดไว้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วท่านก็ดูคำนวณดูว่าระยะของท่านเท่าไหร่ เมื่อวัดจาก แนวชายฝั่งเขาที่เขากำหนดไว้แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน พอวัดระยะปุ๊บแล้วท่านก็ต้องดูก่อนว่าระยะของท่านเนี่ยที่ท่านจะซื้อลงทุนซื้อมันห่างจาก แนวชายฝั่งที่กำหนดไว้เท่าไหร่นะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหาก ที่ดินนะ ระดับ50เมตรเนี่ยเขาก็จะให้สร้างตึกสูงไม่เกิน6เมตรอย่าลืมนะครับไม่เกิน6เมตรเอง แล้ว ถัดลงไปอีก ห่างจากแนวชายฝั่งที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะ150เมตรเขาก็ให้สร้างตึกสูงไม่เกิน12เมตรนะครับ แล้วถ้าลึกลงไปอีก ห่างจากแนวชายฝั่งไปประมาณ300เมตรเขาก็จะให้สร้างตึกสูงไม่เกิน12เมตรเช่นกันแต่12เมตรของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าลึกขึ้นไป300เมตรเขาก็จะให้สร้างตึกสูงและมีพื้นที่ รวมกันเนี่ยได้มากถึง 2,000 ตารางเมตรนะครับเห็นไหมเรามักจะเห็นว่าที่ลึกๆเนี่ย ห่างจากชายฝั่งเยอะเขาสามารถสร้างตึกสูง โรงแรมรีสอร์ทอะไรได้แบบนี้สบาย นะครับ ฉะนั้นหลายๆท่านจะลงทุนก็ต้องคำนึงถึงนะกฎหมายควบคุมอาคารด้วยนะครับการจะคิดจะซื้อบ้านพักตากอากาศริมชายหาดชายฝั่งไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นของที่ว่า น่าซื้อน่าสะสมเพราะมีกฎหมายควบคุมอาคารป้องกันไว้ไม่ให้ เกิดอันตรายเวลามีพายุนะดีบ้านเราไม่ค่อยมีสึนามินี้นะครับ นะแต่ว่าบางทีก็มีแนวการกัดเซาะของชายฝั่งเห็นไหมรัฐบาลบางทีต้องสร้าง ถนนคั่นทะเลไว้หรือบางทีต้องสร้างกำแพงกั้นคลื่นไว้ หรือบางทีต้องไปกองหินไว้เป็นแนวป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งนะครับ การซื้อที่ริมทะเลนอกจากปัญหาเรื่องการกัดเซาะนะแล้วเนี่ย ท่านก็ต้อง ลำบากใจในเรื่อง ระยะร่นของอาคารอีก อย่างเช่นระยะร่นของอาคารที่ท่านติดเห็นติดๆอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านรู้ไหมครับว่าในการก่อสร้างนะระยะไม่เกิน150 เมตรเนี่ยนะลำบากมากนะครับ ท่าน ไม่สามารถที่จะสร้าง บ้านให้ติดกันตึกสูงอาคารอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะให้สร้าง บ้านที่ลักษณะ มาห้ามติดกันนะครับ แต่ละหลังเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับโซนพื้นที่สีเขียวอะแต่ละหลังต้องห่างกัน4 เมตรนะในพื้นที่เดียวกันนะ แล้วก็ในพื้นที่เดียวกันเนี่ย ยังจะต้องมี เขาเรียกว่าระยะหรือว่าพื้นที่นะ ที่เหลือ นะอีก 75% นะครับ แล้ว พื้นที่ในการก่อสร้างบ้านก็ประมาณ70-75 ตารางเมตรเองฉะนั้นเนี่ย ท่านมีพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะ50 วา20 วาเนี่ยหมดสิทธิ์สร้างเหมือนกันบางทีมา แต่บางครั้งเราก็จะเห็นว่าเจ้าที่เขาก็จะโรมให้ว่าสร้างชั้นเดียวเป็นเพิงก็ยังให้อยู่นะครับ ฉะนั้นการซื้อที่ ริมทะเลอย่างนี้จึงไม่สมควรซื้อ นะถ้าท่านคิดจะมาทำประโยชน์เพื่อการค้าหรือการลงทุนหรือมาทำ บ้านพักเดี๋ยวนี้มันไม่ง่ายอย่างที่ท่านคิดแล้วนะครับ รวมถึง ระยะร่นข้างเคียงอีกนะกฎหมาย ก็จะบังคับให้ท่านเนี่ยทำแนวร่นเนี่ยอย่างน้อย2 เมตร นะเนี่ยจากที่ดินคนอื่นถ้าท่านสร้างติด ที่ดินคนอื่นก็จะมีปัญหาอีกโดนร้องเรียนต้องเพิกถอนต้องรื้อถอนอีกเรื่องใหญ่นะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าที่ดินติดริมชายทะเลหรือริมชายหาดแบบนี้นะ ท่านไม่ควรจะซื้อด้วย ข้อจำกัดของกฎหมายที่ต้องมีระยะร่นของอาคารนะครับแต่ ที่ดินที่อยู่ห่างจากชายฝั่งไปชายหาดไปเนี่ย ตามระยะที่เจ้าที่เขากำหนดเนี่ยนะ ก็ระยะประมาณสัก150 เมตรเนี่ยขึ้นไปน่าซื้อนะครับเพราะ สร้างตึกสูงได้นะ ถึง12 เมตรรวมถึงยิ่งห่างไกลไปอีกนะห่างไกลไปถึงขั้น300 เมตรนี่ยิ่งน่าซื้อเพราะว่าสร้างตึกสูงได้12 เมตรนะเกิน12ได้ถึง12 เมตร แล้วก็ พื้นที่รวมกันได้ถึง200 ตารางเมตรก็ถือว่าคุ้มนะฮะซื้อที่ยิ่งห่างจากทะเลยิ่งดีแล้วยิ่งสามารถป้องกันจาก อันตรายจากภัยพิบัติเช่นสึนามิบ้างนะการกัดเซาะของชายฝั่งบ้างนะ การทรุดของที่ดินของที่ริมทะเลบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ย หลายๆท่านซื้อที่ริมทะเลต้องระวังนะแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ย ให้ห่างจากชายฝั่งประมาณชัก นะ150 เมตรขึ้นไปก็สร้างตึกสูงได้ถึง12 เมตรนะ ส่วนถ้าให้มันเจ๋งไปเลยก็ให้ห่างจากชายฝั่ง ประมาณ300 เมตรเพราะเขากำหนดพื้นที่ว่าสามารถสร้างได้12สูงขึ้น12 เมตรแล้วก็ สามารถ ทำพื้นที่เนี่ยก่อสร้างได้ ตั้งถึง 2,000 ตารางเมตรนะครับดังนั้นเนี่ย ท่านต้องดูนะบางพื้นที่เขาอาจจะ ขยายให้แก้ไขให้ก็ได้นะบางพื้นที่ก็แตกต่างกันอย่างเช่นชายหาดพัทยาเนี่ยบางแสนพัทยาเนี่ยนะ เขาก็อาจจะมีข้อกำหนด ที่แตกต่างกันไปนะซึ่งบางทีเขาก็อาจจะต้องการพัฒนาเมืองนะเขาก็อาจจะอนุญาตให้สร้างตึกสูงได้หรือบางทีเนี่ยบางพื้นที่เขามีถนนตัดผ่านอย่างนี้นะฮะตัดผ่านริมทะเลเนี่ยนะบางทีเขาก็อาจจะกำหนด แนวใหม่ว่าเป็นใช้ถนนเป็นหลักถนนริมทะเลเนี่ยเป็นหลัก นะริมทะเลเขาให้สร้างเท่าไหร่นะห่างจากถนนเขาให้สร้างเท่าไหร่นะ ต้องไปดูนะเป็นที่ที่ไปเกาะเล็กๆท่านก็ต้องระวังนะเกาะเล็กส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะให้สร้างไม่เกิน9เมตรนะถามว่าที่ริมทะเลแบบนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยนะ ท่านคิดว่าการลงทุนเนี่ยต้องคำนวณก่อนนะที่ริมทะเลที่ว่างแบบนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้เนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยนะหลายตังค์นะไร่หนึ่งบางทีบางที่นะบางที่ก็ถูกหน่อยอย่างเช่นประจวบเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณ 30-40 ล้านแล้วแต่ เขาต้องการขายรีบด่วนหรือไม่นะแต่บางที่เนี่ยที่เจริญเนี่ยอย่าง ชายหาดอย่างบางแสนพัทยาเนี่ยจอมเทียนเนี่ยนะครับ บางที่เนี่ยไร่ตั้ง 300-400 ล้านนะเห็นไหมฮะต้องคิดดูซื้อที่ติดทะเลเนี่ย ตั้ง 300-400 ล้านเนี่ยถ้าท่านซื้อเล็กนิดเดียวเนี่ยท่านจะไม่สามารถลงทุนทำอะไรได้เนี่ย นะครับก็ลำบากลงทุนไปก็เสียเปล่าโดยเฉพาะแปลงเล็กๆเนี่ยไม่สมควรซื้อโดยเด็ดขาดนะแปลงขนาด ยิ่งต่ำกว่า50ตารางวาไม่ควรซื้อเพราะบางทีเขากำหนดไว้ว่าถ้าที่ติดชายทะเลหรือชายหาดชายฝั่งที่กำหนดเนี่ย โอ้มันต้องมีพื้นที่เหลือตั้ง 70% นะสร้างบ้านได้แค่75ตารางเมตร รวมถึงบ้านห้ามสร้างติดกันต้องสร้างห่างกันอย่างน้อย4เมตรโอ้โหบางทีที่เล็กๆเนี่ย20วา30วา50วามันสร้างอะไรไม่ได้เลย100วาบางทีไม่คุ้มด้วยซ้ำไป ฉันก็ฝากหลายๆท่านนะมี เงินแล้วก็ คิดจะซื้อที่ริมทะเลริมชายหาดริมฝั่งนี้ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ ว่าท่านซื้อมาเพื่ออะไรถ้าเพื่อการลงทุนทำ สิ่งก่อสร้างบ้าน ให้เช่าโรงแรมให้เช่ารีสอร์ทให้เช่าเนี่ย รวมถึงจะสร้างตึกสูงท่านต้อง คิดให้หนักนะ ควรจะซื้อที่ห่างจากทะเลไปอย่างนี้ฮะ สัก150เมตร หรือห่างไป300เมตรแล้วสร้างตึกสูงก็ยังมองเห็นทะเลได้นะครับ นะทีนี้การลงทุนมันก็ต้องดูความเสี่ยงและความคุ้มค่าของการลงทุนด้วยนะฮะถ้าคิดจะสร้างตึกสูงบอกให้เลยว่า อย่าซื้อที่ดินติดทะเลหรือใกล้ทะเลนะควรซื้อห่างจากทะเลไปอย่างน้อย นะ150เมตรหรืออย่างน้อย300เมตรนะเพื่อให้สามารถสร้างตึกสูงหรืออาคารสูงให้คุ้มค่ากับการลงทุนของท่านได้ ก็ฝากหลายๆท่านนะครับลงทุนแต่ละที่นะให้คิดถึงความเสี่ยง นะแล้วรวมถึงกฎหมายที่บังคับเกี่ยวกับระยะร่นของอาคารนะ แบบนี้นะครับ ท่านก็ต้องระวังไม่ใช่ว่าเห็นเขา สร้างได้ท่านก็คิดจะสร้างได้นะเห็นเขาสร้างติดทะเลได้ก็ท่านก็คิดจะสร้างได้คือบางทีเขา ทำมีใบอนุญาตหรือเขาก่อสร้างก่อนที่กฎหมายควบคุมอาคาร 2522 จะประกาศบังคับใช้เขาถึงจะสร้างตึกสูง หลายชั้นอย่างนี้ได้นะครับตึกเก่าๆเขาก็ จะไปรื้อถอนก็ไม่ได้แต่ว่าการต่อเติมต้องอยู่ภายใต้กฎหมายควบคุมอาคารปี 2522 เหมือนกันนะจะต่อเติมจะทำอะไรให้สูงเกินกว่า ที่เขากำหนดไว้ก็ไม่ได้นะอย่างติดอย่างนี้นะครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะซื้อที่ก็ต้องให้ คำนวณถึงระยะล่น นะของแนวชายฝั่งในแนวทะเลด้วยตามที่กฎหมายเขากำหนดนะแต่ละพื้นที่ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ